โอเคครับก็สวัสดีกับเพื่อนๆชาวLINEเกมเศรษฐีทุกคนนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเทพเกมอวยคนเดิมเพิ่มเติมคือจี้อุปกรณ์เขียนแบบผู้ชนะนะครับผมตัวนี้จะมารีวิวจี้เนาะตัวที่ใช้ก็จะเป็นบีโธเฟนนะครับผมใช้เป็นหมวกนินจานะครับแบตเตอรี่สยองขวัญนะครับอุปกรณ์เขียนแบบผู้ชนะและก็รองเท้ากระโดดนะครับผมก็สลับกันนะครับปกติผมจะใส่หมวกฟาโลนะครับแล้วก็ใส่เป็นแปนไฮเทคนะครับแต่อันนี้ผมใส่สลับกันก็คือเลือกเป็นหมวกนินจากับอุปกรณ์เขียนแบบผู้ชนะนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับเซนนี้ก็พอเล่นได้นะครับโอเคก็เดี๋ยวไปดูกันได้เลยครับผม โอเค มาลอง skill มาลอง skill ลูก สร้าง landmark ไว้ก่อนนะยืน landmark ไว้ก่อนนะครับ ยังไม่สร้างเนาะ ไงทีนี้เราเสือกไม่ติด โอ้ชีวิต อยากจะรู้นะครับว่าถ้าเกิดว่าไอตัว ไปต่อเนี่ยแล้วเราทอย double เนี่ยมันจะไปต่อไหมนะครับหรือว่ามันจะกำหนดแค่ครั้งเดียวแบบไม่มี effect double นะ เพราะถ้าเกิดว่า double แล้วมันไปต่อได้เนี่ยบอกตรงๆเลยนะว่าโหดมากนะ คือเปลี่ยนมาใช้หมวกนินจาเลยอะ ไหนลองดูสิ โอเค ไม่ออกนะครับ ก็เป็นเหมือนของหมวกนินจาเนาะก็คือ ออกแค่ครั้งเดียวนะครับไม่ใช่ว่าไปต่อแบบ ไปต่อแบบว่าทอย double ได้เลยนะครับผม แต่ถามว่าก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะถือว่าโหดอยู่นะครับ คือถ้าใครที่ไม่มีหมวกฟาโลเนี่ยเอาไว้ใส่คู่กับหมวกนินจาเนี่ย บอกได้เลยว่าสุโคย เนี่ยดูนะ เล่นด่านโลกนี่ ไม่ดูดซะหน่อยละลูก ตายเองเลยอะ แม่สายนี้นี่มัน ใช้ได้เลยอะนะ ก็ถือว่าดีนะครับก็ถือว่าดีนะครับใส่คู่กับหมวกนินจานะครับก็ไม่ต่างอะไรกับการใส่แป้นไฮเทคกับหมวกฟาโลเลยนะครับก็เลือกใส่อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับ ก็จบกันไปแล้วสำหรับการรีวิวนะครับผมการรีวิวตัวอุปกรณ์เขียนแบบผู้ชนะนะครับผมอันนี้ก็ ถือว่าใช้ได้นะครับผมก็จะเป็นเหมือนแป้นไฮเทคนั่นแหละนะถ้าใส่คู่กับหมวกนินจาก็เหมือนเราใส่ combo แป้นไฮเทคกับหมวกฟาโลเลยนะครับผมแต่แค่ว่ามันสลับกันเฉยๆนะ ถามว่าโหดไหมโหดครับผมใครที่ยังไม่มีแป้นไฮเทคเนี่ยสามารถหาตัวนี้มาใช้แทนได้เลยนะครับผมแล้วเราก็ไปใส่หมวกอย่างอื่นอย่างเช่นแบบว่าหมวกมังกรหรือว่าหมวกอย่างอื่นเอาก็ได้นะครับผม ตัวนี้ก็เวลาสร้างแลนด์มาร์กก็มีโอกาสไปต่อนะ ใช้คู่กับบีโธเฟนเนี่ยบอกเลยว่าโหดมากนะครับอันนี้เพราะว่าบีโธเฟนเนี่ยมันสร้างแลนด์มาร์กได้ง่ายๆนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากช่องเทพเกมอวยไว้ในหัวจิตหัวใจของทุกคนด้วยนะครับผม สำหรับใครที่อยากจะเข้า clan ของเทพเกมอวยเนี่ยเป็น clan TKO นะครับผมเป็น clan น้องใหม่นะ ก็ให้ติดต่อแนนได้เลยนะครับแต่ยังไงก็ขอแบบว่ามีของพอเล่นได้หน่อยนะครับเอาไว้แข่งนะครับผมเอาไว้แข่งเอาไว้ลงรายการเอาไว้กระชับมิตรนะครับก็ต้องขออนุญาตคนที่ไม่ค่อยมีของนะครับผมอันนี้ถ้าใครที่อยากจะมาอยู่ด้วยกันเนี่ยก็มาอยู่ที่กลุ่มเทพเกมอวยก่อนเลยก็ได้ นะ เราก็มีกลุ่ม LINE เทพเกมอวยให้นะครับผมหรือใครที่ ยังไม่ได้เข้ากลุ่ม Facebook ของเทพเกมอวยเนี่ยก็ search หาได้เลยครับว่าเทพเกมอวยนะครับจะเป็นกลุ่มแรกเลยนะครับพอกดเข้าไปเนี่ยต้องรอแอดมินไปรับคนเข้าก่อนนะครับผมโอเคแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะขาย ID ซื้อแลกเปลี่ยน ID เนี่ยก็ อยากมีคนกลางนะครับผมก็ติดต่อแนนได้เลยนะครับคิดไม่แพงนะครับกับแลกกับการที่เราสบายใจนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้ครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมโอเคครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผมจุ๊บจุ๊บรักทุกคนนะครับบ๊ายบายจ้า